อ้า โอ้ โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit หลบไปไอ้ขยะเปียก กด H กด H bugatti สีคาร์บอน คาร์บอนไฟเบอร์ คาร์บอนสีดำทั้งคัน คาร์บอน ที่ไม่มีให้ซื้อ คาร์บอนที่ต้องเปิดอย่างเดียว สีคาร์บอน Oh shit Oh shit ขออนุญาตโดดร่มนะ ขออนุญาตโดดร่มไม่หารถนะ ไม่หาคนแล้ว เออรู้แล้ว โอ้ รถส้ม โอ้ sound good ก่อนจะไปเอารถอาจจะต้องลงบ้านเอาปืนก่อนนะ สองตี้ลงกัดก้า โอเคบรแป๊บหนึ่ง เนี่ย feel ลำสุมายาเนี่ย feel สะบัดเมาส์โคตรดี คือ ขอแค่เอาง่ายนะ ผมขอเรื่องเดียวเลย ถ้าผมเปลี่ยน feed แล้วยิงแม่นอะจบเลย โอ้โห สีรถที่ภูมิใจ ขออนุญาตนะ โอเค โอเค ก็อาจจะเดินออกไปอย่างมีความสุขหน่อยนะ ตอนเนี้ย <sighs> วีโวต่างครับ ทรงก็ต่างแล้ว feeling การยิงเซนเซอร์บาบา ก็ถ้าให้พี่พูดแบบเด็ดขาดเลย อันนี้คือพี่ตอบไปตั้งแต่วันที่2เลย คือพี่ชอบเซนเซอร์ตัวนี้มากกว่า 100% ครับ แต่มีตัวนึงที่อยากลองอยู่ Laser Raider V4 อ่ะ ใช่ใช่ใช่วินเทอร์ Oh shit และนี่คือ Bugatti Ezqelusia สีคาร์บอน เบาะเหลือง คาลิปเปอร์เบรกสีเหลือง ล้อดำ คาร์บอน ที่ต้องเปิดได้อย่างเดียว คาร์บอน ที่เปิดแค่กล่องเดียวตอนท้าย คาร์บอน ที่ซื้อไม่ได้ และนี่ คือสีคาร์บอน ไม่ต้องเม้มเลย ไม่ต้องเม้มเลยจริงๆ ชิวๆ โอ้โห โอ้ชิ โอ้ชิ ขอดูมุมในรถได้เลยครับ ได้เลยครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้งามๆเลยนะครับทุกคนรอสักครู่ เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรกินวันนี้ เป็นเหี้ยอะไร Feel ดีจัดโอ้โหแค่การหันเมาส์ก็รู้สึกดีละเพราะอะไร เพราะกูมี โอ้ shit ดูเบาะสีเหลืองนี่สิ เห็นปะ โอ้โหแต่ belt ไอ้เหี้ยเหมือนรถฮอนด้าเลยวะ ปกติเขา belt สิ belt เป็นอย่างนี้เหรอหน้าตาปกติเนี่ยจริงเหรอ เหี้ยหน้าตาเหมือนรถทั่วไปอ่ะไอ้เหี้ย คุ้มค่าไปเลยสัส เลข16พวงมาลัยสวยสัตว์เย็ดแค่นิ้วไก่หาย โอ้โห เห็นไหม ขออนุญาต <coughs> ขออนุญาตเกมแหลก ขออนุญาตเกมแหลก อ๋อ เห็นลายเส้นไหม ลายเส้นที่เบาะเห็นปะ โอ้โหที่จับประตูด้านข้างอุ้ยใครอยากเป็นตุ๊กตาหน้ารถหรือเปล่าอ่ะด้านข้างว่างนะ Bugatti คาร์บอน ที่ต้องเปิดได้ซื้อไม่มี อุ้ยคันนี้ขี้ร้อนนะเนี่ยเปิดแอร์21องศา เกียร์ backfire backfire โอ้โหตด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  ปุ๊ด เอ้ย backfire ไปไหนอะขอดิ นี่ backfire backfire โอ้ shit โอ้ shit โอ้ โอ้โห ไอ้ยังเป็นสัตว์ เสียงรถเอี้ย โอ้โหแล้วดูสีรถกูไอ้เหี้ย โอ้โหล้อคาลิปเปอร์สีเหลืองเฮียเท่จัด เฮียเท่ไปเปล่าเพื่อน โอ้โห ไม่ผิดกฎหมายนะครับว่าหันหลังนะแต่ขอสักหน่อย โอ้โห โอ้เท่จริง โอ้โห เฮีย มันต้องขนาดนี้ไหม แรงแต่ท่อล้อไม่ไปไม่เป็นไร เราขับรถเอา feel PUBG อ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ท่อตัดท่อตัดแบ็คไฟแบ็คไฟ แบ็คไฟเลย นี่ เหี้ยโคตรเท่ นี่ ไอ้ โคตรเท่แบ็คไฟนะขอแยกมุมต่ำขอแยกมุมต่ำ3 2 1โอ้โห อีกทีอีกทีอีกทีโอ้โห เฮ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมดแวะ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  แวะแวะ น้ำมันหมดน้ำมันหมด โอ้โห นี่คันนี้ซดน้ำมันเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่สู้เซียว53นะวันนี้ เพราะในเกมไม่ค่อยแดกไม่ต้องเติมตังค์ เป็นหนุ่มมีเทสปะ ขับ bugatti มาเติมน้ำมัน อุ้ยอุ้ยไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยคุยโอ้โหรถมึงคนละเบอร์ไอสัตว์ รถมึงเสี่ยวไอ้เหี้ยสีมึงอะไม่สู้กูหรอกไอ้เหี้ยมึงโดนกูแน่ไอสัตว์ มึงขับเหี้ยอะไร มึงไม่เคยได้ยินหรอไอสัตว์รถคันนี้มี Bugatti ได้คันเดียวไอ้เหี้ยรถมึงเอาไปเก็บนะไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู ขับเป็นเจ๋งไอ้เหี้ยขับ Bugatti ไอ้เหี้ยเจอกูกูคาร์บอนมึงแค่สีแดงไอสัตว์เอาไปเก็บไป อย่ามาขับให้มันกูเห็นดิแสบตาไอ้เหี้ย วิ่งไปไหนแล้วล่ะ โอ้โหมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยไอ้สัตว์ มึงมานี่เลย มึงมานี่ มึงกับกูคนละเบอร์ไอ้เหี้ย จริง ดูรถกูด้วยสีเหลืองไอ้สัตว์คาร์บอนรถมึงสีอะไรเพื่อนรถมึงสีอะไรรถมึงสีอะไรรถมึงสีอะไรเพื่อน รถมึงสีอะไรรถมึงสีอะไรไอ้สัตว์มีสองคันด้วยมีสองคันด้วยหรือมึงจะเอาหรือมึงจะเอา bro ฮะ หรือมึงอยากได้อยากโดน bro เอาปะล่ะสัตว์เอาปะ เอาปะล่ะสัตว์หึเอาปะล่ะสัตว์ หึเอาปะล่ะหึ กูขับล้อตีนด้วยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย แคปชั่นไม่รู้ กูขับล้อตีนด้วยเป็นไง มึงจงจำไว้ Bugatti มึงอ่ะไอสัตว์คนละสีเข้าใจปะ อีเหี้ย อย่ามาจอดให้กูเห็น อุบาทตายเหี้ย เอาไปนี่ ไม่ต้องอยู่ มีสองคันเหรอ มึงมีสองคันเหรอ มึงอย่ามาจอดให้กูเห็นไอ้สัตว์เศษขยะสนิมแดก เข้าใจปะมึงกับกูคนละเบอร์น้อง ขออนุญาตเป็นคน toxic วัน ลูกรัก พ่อรักลูกนะ ถ้าเห็นคันไหนไม่เข้าตาลูกแค่บอกพ่อเดี๋ยวพ่อจัดให้ทุกตัวเลยนะ สอนให้มันรู้เฮีย กระดูกคนละเบอร์เข้าใจปะ อ๋อเหรอในสัตว์กูเนี่ย คาลิเปอร์สีเหลืองไอ้เหี้ยที่มีคำสะกดว่า Bugatti คาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนสีคาร์บอนพร้อมโลโก้ Bugatti สีคาร์บอนที่เปิดได้พวกมึงเปิดไม่ได้ละสิ โอ้เบาะเหลือง สะกดลายเซ็นน่าจะเป็นคนสร้างรถหรือเปล่าไม่รู้อาจจะยังนะ เลข16โอ้ ล้อนี้อ๋อ โอ้ เฮีย จดจำไว้มึงก็แค่สนิมที่หน้าตาเหมือนกู copy paste เนินหน้ากูมีตัวหนึ่ง โอ้โหเหลือหนึ่ง อ๋อลืมโทษที เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นใครวะน่ะ เฮ้ยเนินซ้ายยังอยู่เหรอ อ๋อ อุ๊ย โอ้โหคันนี้รักยิ่งชีพกูไม่มีทางเสียมึงไปน้อง เฮ้ย500 เมตรเหรอ ถ้าคุณกำลังจะพูดถึงรถที่สวยที่สุดในเกมนะตอนนี้ Oh my god ตักแกยิงชีพจะเตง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 พองไปดูกันนานยังไงสัตว์เตงอยู่นั่นนะ ไป ถ้าคุณกำลังจะพูดถึงรถที่สวยที่สุดในเกมนะตอนนี้ Oh my god ตักแกยิงชีพจะเตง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 พองไปดูกันนานยังไงสัตว์เตงอยู่นั่นนะ ไป เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคน ฮะ What What the What มันทำอย่างนี้เหรอ เหี้ยอะไร มันทำอะไรกัน ฮะ อุ้ย ระหว่างชีวิต กับรถกูเลือกรถ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ย สไนไอ้สัตว์ แต่เชื่อกูเถอะ ก็ขออนุญาตนะ ถึงกูจะจบที่3อ่ะ ก็กินคาร์บอน15 คิว โอ้ กระดูกคอ ตั้งแต่ขับคาร์บอนก็รู้สึกแบบ โอ้หันไปไหนก็ไม่ค่อยไปว่ะไอ้เหี้ยตึงไปหน่อยโทษทีน้อง <laughs>